สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามา เล่นแมปอาซามูริคีแตตู้กันนะคะ
แบบอะไรพูดดีๆค่ะ
แล้วก็ใช้ห้องน้ำ
โอ้ยเร็วๆหน่อยเร็วๆหน่อยฉันปวดขี้โอ้ยเร็วๆหน่อยใครอยู่ข้างในโอ้ยเร็วๆหน่อยเร็วๆหน่อยไม่ไหวแล้ว อ้าวไม่มีคนนี่หว่า
อันนี้กัน
ทำไม เธอไปกินอะไรมา ขี้เสียงดังขนาดนี้
อันนี้อันนี้คือตูดพ่อดูนะ
ถ้าจะตดขนาดนี้ไปขี้เถอะ
ของเล่นลอยฟ้า
คืออะไร คือม้าหมุนเหรอ ไปสำรวจสิแบบนี้มีอะไรบ้าง มีที่เล่นอะไรบ้าง เดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆไม่เจออะไรเพื่อนก็ไม่ค่อยมีครับแมปนี้ไม่ไม่ค่อยมีคนเล่นเลย เพราะเราก็ไม่สนใจเราก็จะเล่นสไลเดอร์ ลงไปลงได้ไหมไม่ได้กระโดดลงเลย เล่นแป๊บหนึ่งแล้วก็ปวดขี้แล้ว <laughs> แบบนี้มีไว้เพื่อการขี้อย่างเดียวเลย โอ้ยอย่ากระโดดอย่างนั้นสิเดี๋ยวขี้หกหมด
ไม่ยังคือน้องอันนี้
ล้างตูดยัง
ล้างมือด้วย
ไปล้างมือเข้าห้องน้ำเราก็ต้องล้างมือ บันไดมีขึ้นดีๆไม่ขึ้น เฮ้ยเราไปนู่นนู่นนู่นมีคนปูเสื่อไว้มีของกินด้วยไปนั่งกินดีกว่า <laughs> ไปขโมยเขากินเลยขโมยเขากินเลยไม่มีของเขา
อันนี้อันนี้ของน้อง
เอาเหรอนึกว่าของคนอื่นเขา ใช่เหรอของคนอื่นเขาเอาเลยกินไม่ได้เนี่ย
ของน้อง
กินเลยกินเลยกินเลย
แต่มันกินไม่ได้
มีแต่ของน่ากินไหนไม่ไม่ไม่ใช่ของตัวเองไงดีของคนอื่น
ของน้องแต่มันกินไม่ได้
โอเคโอเค ไปที่ไหนต่อ ขึ้นไปบนหลังคาดิหลังคาห้องน้ำมีอะไร ไม่มีอะไร ยังไม่ไปไหนเลยจะไปขี้อีกแล้วล่ะ
อืมจะนั่ง
<laughs> มานั่งหน้าห้องน้ำไม่เหม็นหรือไง ไปนั่งที่อื่นไม่ได้เหรอ จะไปกระโดดขี่ถังขยะทำไม จะไปแอบดูเขาเหรอ เอากระโดดแอบดูที่มีคนขี้ไหม ไม่มี ไม่มี
มันมีทุกห้องอ่ะ
ใครจะมาขี้บ่อยขนาดนั้น ขี้อีกแล้วเหรอ เธอไปกินอะไรมา
ต่ำ